สวัสดีครับ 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 ผมร้านดวงดีพระเครื่องนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ร้านดวงดีพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมมีพระเครื่องมาแบ่งปันอีกเช่นเคยนะครับ เป็นวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลานะครับ เป็นวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลาครับ รุ่น ศิลาทองพันล้านนะครับ วัดโพธิ์ศรีสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ปี 2564 ครับ ศิลาทองพันล้านครับ มีมาแบ่งหลายเนื้อนะครับ ศิลาทองพันล้านนะครับ ศิลาทองพันล้าน หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท วัดโพธิ์ศรีสะอาดจัดสร้างปี 2564 ครับ ถือว่าเป็นพระยุคต้นนะครับ ถือว่าเป็นพระยุคต้นเลยครับ ของหลวงปู่มหาศิลานะครับ ถือว่าเป็นพระยุคต้นของหลวงปู่มหาศิลาครับ แล้วก็มีลงในหนังสือชัดเจนครับนี่ครับ มีลงในหนังสือชัดเจนนะครับว่า ออกที่วัดโพธิ์ศรีสะอาดครับ ในหนังสือรวมวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลาครับนี่ครับ รวมวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลาครับ ชัดเจนครับ ออกวัดโพธิ์ศรีสะอาดครับ เป็นพระยุคต้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆแนะนำไปทีละรายการนะครับ ค่อยๆแนะนำไปทีละรายการครับ เอารายการล่างๆก่อนเลยนะครับ ก็ เหรียญศิลานี่ครับ เนื้อทองทิพย์นะครับ ศิลาทองพันล้านนะครับ เนื้อทองทิพย์ เหรียญศิลาทองพันล้านเนื้อทองทิพย์จัดสร้าง 6,999 องค์ครับ จัดสร้าง 6,999 เหรียญครับนี่ครับหนึ่งกล่องแบบนี้นะครับ กล่องมาคู่กันแบบนี้ครับนี่ครับเนื้อทองทิพย์นะครับ เนื้อทองทิพย์ผิวเดิมๆเลย ผิวเดิมๆเลย เนื้อทองทิพย์ผิวเดิมๆยังไม่แกะซีลนะครับนี่ซีลเดิมๆเลยครับ นี่ครับจัดสร้างปี 2564 ครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ วัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับนี่ครับเป็นรูปเทพนั่งทรงช้างครับ เทพนั่งอยู่หลังช้างนั่นเองครับ หรือทรงช้างครับด้านหน้าจะเป็นหลวงปู่มหาศิลาครับนั่งนะครับ นั่งเต็มองค์นี่ครับ เป็นหลวงปู่นั่งเต็มองค์นะครับนี่ครับ เหรียญศิลาทองพันล้านเนื้อทองทิพย์นะครับจัดสร้าง 6,999 เหรียญนะครับ 6,999 เหรียญสำหรับเนื้อนี้นะครับ เนื้อทองทิพย์นะครับ 6,999 เหรียญนะครับ นี่ครับ เหรียญศิลาทองพันล้านครับน่าใช้นะครับน่าใช้เป็นพระยุคต้นของหลวงปู่เลย น่าใช้นะครับน่าใช้ วันนี้ผมนำมาแบ่งปันนะครับ เอาเหรียญละ 1,800 บาทพอครับ เหรียญศิลาทองพันล้านเนื้อทองทิพย์นะครับ เนื้อทองทิพย์เนี่ยจะอยู่ในรายการที่ 9 นะครับ เนื้อทองทิพย์อยู่รายการที่ 9 นะครับ เนื้อทองทิพย์อยู่รายการที่ 9 จัดสร้าง 6,999 เหรียญครับนี่ครับ 6,999 เหรียญครับ เหรียญหลวงปู่ศิลา เหรียญศิลาทองพันล้านนั่นเองครับ รุ่นศิลาทองพันล้านเนื้อทองทิพย์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ วัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับนี่ครับ เนื้อทองทิพย์นะครับ เหรียญละ 1,800 บาทครับเอาเหรียญละ 1,800 บาทครับ1องค์ก็ได้1กล่องไปแบบนี้ครับ เนื้อทองทิพย์นะครับรายการที่9นะครับต้องบอกก่อนว่าเนื้อทองทิพย์รายการที่9ครับ จัดอยู่รายการที่9นะครับนี่ครับ เหรียญละ 1,800 บาทครับเหรียญละ 1,800 บาทครับ พระสวยเดิมซีนเดิมเลยพระสวยเดิมและซีนเดิมครับ พระสวยเดิมและซีนเดิมครับนี่ครับ ทุกองค์จะมีหมายเลขตอกที่ใต้เข่านี่นะครับ ทุกองค์จะต้องมีนะครับนี่ครับ เนื้อสวยเดิมเลย เนื้อทองทิพย์รายการที่9ผมแบ่งปันในราคา 1,800 บาทครับแบ่งปันในราคา 1,800 บาทครับ แบ่งปันในราคา 1,800 บาทครับ 1,800 บาท โอเคนะครับรายการแรกผ่านไปนะครับ ผมขออนุญาตไปรายการต่อไปเลยนะครับ รายการต่อไปนะครับก็เป็นเพิ่มไปอีกเนื้อนะครับ เป็นเหรียญเนื้ออาปาก้าลงยานะครับ เหรียญศิลาทอง เนื้ออาปาก้านะครับเหรียญศิลาทองเนื้ออาปาก้า เนื้ออาปาก้าลงยาจัดสร้าง699เหรียญครับ เนื้ออาปาก้าลงยาฟ้านะครับแล้วก็ลงยาเหลืองนะครับ จัดสร้าง699เหรียญครับนี่ครับ สวยเดิมเลย ลงยาฟ้านะครับ นี่ลงยาฟ้าครับ จัดสร้าง699เหรียญครับ699เหรียญอยู่ในรายการที่6นะครับ เป็นรายการที่6นะครับ เป็นรายการที่6นะครับนี่ครับ แล้วก็เป็นยาเหลืองครับเป็นยาเหลือง ยาสีเหลืองนะครับยาสีเหลืองนั่นเองครับยาเหลืองคือยาสีเหลืองนั่นเองครับ มีทั้ง ยาฟ้าและยาเหลืองครับนี่ครับ สวยเดิมเลย เนื้ออาปาก้า รายการที่6นะครับรายการที่6ลงยาฟ้าและยาเหลืองนะครับ จะสร้างเพียง699องค์นะครับ จัดสร้างเพียง699องค์นะครับ ผมแบ่งปันในแบ่งบูชานะครับองค์ละ 6,000 บาทนะครับเอาองค์ละ 6,000 บาทนะครับ เหรียญละ 6,000 บาทนะครับเหรียญละ 6,000 บาทนั่นเองครับยาฟ้าก็ได้ยาเหลืองก็ได้นะครับ เหรียญละ 6,000 บาทครับเอาเหรียญละ 6,000 บาท แบบบูชาเหรียญละ 6,000 บาทนะครับ เนื้ออัปก้าลงยาฟ้าและยาเหลืองครับยาฟ้าด้วยแล้วก็ยาเหลืองครับส่วนเหลืองก็คือเหลืองต้นโทนเลยนะครับ ยาเหลืองก็ 6,000 บาทครับเอา 6,000 บาทนะครับ เหรียญ 6,000 บาทประกันพระแท้ให้ตลอดชีพนะครับ รับประกันพระแท้ให้ตลอดชีพครับนี่กล่องจะเป็นแบบนี้ครับอัปก้าลงยาเหลืองครับเป็นกล่องแบบนี้ครับ สวยเดิมเลย เหรียญโลก 1,000 บาทนะครับเอาเหรียญโลก 1,000 บาท
ไม่ไปช่วยหรอก
นี่ยาฟ้านะครับ
บางทีเราก็ต้องให้พี่ช่วยบ้างเพราะว่าเราคนเดียวก็ทำไม่ได้
ทำหน่อย มันที่เดียว
แล้วจะติดยังไงให้มันเป็นเครื่องดนตรีอ่ะ บอกแม่มาสิ ง่าย
ที่เดียว
โอเคนะครับรายการต่อไปครับขออนุญาตเป็นรายการต่อไปนะครับ รายการต่อไปเนื้ออัปปาก้านะครับ เนื้ออัปปาก้า หน้าทองนะครับ เนื้ออัปปาก้าหน้าทองนะครับ
ครับก็รู้สึกได้
เนื้ออัปปาก้าหน้าทองครับ จัดสร้าง999เหรียญนะครับ
นี่ที่เป่าเนี่ยง่ายสุดเลย
จัดสร้าง999เหรียญครับเนื้อปากกาหน้าทองครับ
อ๋อ
แบ่งบูชาเหรียญละ 7,500 บาทครับผมมี2องค์นะครับ
ไม่อันนี้มันต้องวัดด้วยแหละ
นั่นแหละทำแค่นั้นเองโคตรง่าย
แต่มัน
จะร้องไห้
แบ่งบูชาเหรียญละ 7,500 บาทครับ
มันทำเองเลยติดกาวง่าย
ปากกาหน้าทองนะครับ เอา 7,500 บาทครับ 7,500 บาทเหรียญละ 7,500 บาทนะครับ รายการต่อไปเป็นเนื้อพิเศษนะครับเป็นเนื้อเงินนะครับเป็นเนื้อเงิน เป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินนะครับนี่ครับ เป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์ครับนี่ เนื้อเงินบริสุทธิ์จัดสร้าง399องค์นะครับ กล่องแบบนี้นะครับ เนื้อเงินบริสุทธิ์จัดสร้าง3,399องค์นะครับไม่ 3,000 ครับ399องค์นะครับ เหรียญละ 15,000 บาทครับเอา 15,000 บาทครับ เนื้อเงินนะครับเนื้อเงิน ตอกเลข325นะครับ ตอกเลข325 15,000 บาทครับเอาเหรียญละ 15,000 บาทครับ 15,000 บาทครับต่อโค้ด9รอบองค์นะครับต่อโค้ด9รอบองค์เลย เห็นไหมครับต่อโค้ด9รอบองค์เลย เนื้อเงินต่อโค้ด9รอบองค์เลย เอา 15,000 บาทครับนี่ครับกล่องนี่ครับ 15,000 บาทครับ ในการต่อไปนะครับเป็นเนื้อเงินหน้าทอง เนื้อเงินหน้ากากทอง เนื้อเงินหน้ากากทองนะครับ หมายเลข120นะครับ จัดสร้าง199องค์นะครับจัดสร้าง199องค์ 18,000 บาทครับเอา 18,000 บาท เหรียญละ 18,000 บาทนะครับ รายการต่อไปนะครับเป็นเนื้อเงินนะครับลงยาเขียวนะครับ เนื้อเงินลงยานะครับ เนื้อเงินลงยา จัดสร้าง299เหรียญนะครับจัดสร้าง299เหรียญนะครับ หมายเลข285นะครับ ต่อโค้ดเลข9รอบองค์นะครับ ตรงเหรียญที่เหมือนกันไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อีกเหรียญนึงไม่ได้ต่อครับ ต่อโค้ดเลข9นะครับเอา 22,000 บาทนะครับเอา 22,000 บาท นี่ครับ 22,000 บาทนะครับ ไปต่อเลยนะครับ ส่วนนี้เนื้อเงินนะครับลงยาเขียวนะครับ ไม่ต่อโค้ดเลข9นะครับไม่มีเลข9นะครับ หมายเลข129นะครับ เอา 20,000 บาทครับเอา 20,000 บาท เอา 20,000 บาทนะครับ โอเคนะครับ ผ่านไปนะครับ โอเคนะครับ ฝากกดติดตามร้านด้วยนะครับ ฝากกดติดตามร้านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มีพระที่มาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0612829787 นะครับ ID Line ก็ 0612829787 นะครับเป็นช่องทางการติดต่อนะครับ EP นี้ขอลาก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ